สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุผู้ทุกคนครับผม ช่องอาหลี ลำเพลิน Official เด้อครับเด้อฝากไว้ ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อครับเด้อ ครับเป็นช่องน้อยๆคนบ่ค่อยติดตามหรอกครับ ครับ มื้อนี้ก็เป็น มื้อ วันที่สองครับ สองกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้มาทำการแสดงอยู่สนามธูปะเตมีย์ครับผม ครับ นี่ก็คือบรรยากาศ เอ่อตอนเย็นครับตอนแลงครับ เอ่อพนักงานคอนวอยกำลัง พัก ครับ ยังบ่ทันได้เอาคานขึ้นครับผม อีกจักหน่อยก็จะได้ check sound แล้วครับ นี่คือ สนามธูปะเตมีย์ดอนเมืองครับผมวันที่สองมื้ออื่นก็ จะได้ไปทำการแสดงอยู่บางพลีสมุทรปราการครับวันที่สามวันที่สี่ก็ สิไปทำการแสดงอยู่พระประแดงอาเขตบนนั้นมีศิลปินรับเชิญครับน้องนั้นครับน้องนั้น <coughs> ครับ เอ่อมื้อนี้ก็มีการไลฟ์สดพร้อมครับ ขอฝากช่อง F กับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เด้อครับเด้อ ช่องน้อยๆดอกบ่ค่อยมีคนติดตามปานใดครับขอฝาก เป็นช่องของนักดนตรีครับผม อาหลีลำเพลิน Official มือสไลด์ครับมือทำโบนครับ เอาทำโบน ฝากเนื้อฝากตัวนำเด้อครับเด้อ ครับเนี่ย มื้อนี้มาแสดงอยู่สนามธูปะเตมีย์ใกล้สนามบินครับสนามบินดอนเมือง นี่บริเวณงานครับหน้างาน ตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งแล้ว บ่ทันได้มาครับน้องอุ๋งอิ๋งเราสิมาประมาณ หกโมงกว่าๆหรือหนึ่งทุ่มเนี่ยเราสิมาฮอดแล้วสิขึ้น check sound ครับ เอฟ ซี มารอเหรอครับ <coughs> เอฟ ซี มารอน้องอุ๋งอิ๋งแล้วครับผม
ช่วยพาม่วนนะครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับ อันนี้มาพามาชมบรรยากาศรอบนอกนะครับ
บรรยากาศทางนอกครับ นอก บรรยากาศหน้าประตูครับผมตอนนี้ เอฟ ซี มารอซื้อบัตรซื้อ
หา เงินทอนเดี๋ยวก็เอามาให้อ่ะ
ครับวันนี้สิพาพี่น้องเข้าไป หลังเวทีครับ อันนี้หน้างานครับผม อะไรกินข้าวกับหยังลูก อ๋อ ข้างหลังจะเป็นถนนครับ ซ้ายนี่ไปลำลูกกานะครับ แยกลำลูกกาครับ
เอา จากนี้โอ้ให้กินหรอสวัสดีครับ
โอ้ครับอันนี้อาจารย์เหลี่ยมอาจารย์ตองครับ
โอ้ทำงานนี้ โอ้ได้โทรศัพท์ไปทำงานครับเนี่ยคนขยันนี่ละขยันพี่น้อง
โอเค ขยันไทย
แมนเอาต้องเอาต้นเนี่ยอาจารย์เอาซุมือซุมือเอาตามเวลาซุมือเลย
อืม อืม อืม
เรื่อยๆก็จะยากจังน้อยแรกๆก็จะถ้าได้ชินจังน้อย
อืม อืม
ต้องใช้เวลาครับผม
ครับใส่เวลาอยู่ ก็ละกำลังสิเริ่มดีเลยละ
แหมเริ่มดีแล้วครับมันเป็นขั้นบันไดไปเรื่อยอาจารย์ต้องไปเรื่อยๆ
เอฟซี ก็ เออแม่นแม่น ก็ติดตาม แน่อยู่ เออ นี่ครับบรรยากาศหลังเวทีครับผม ครับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยพ้อ เดี๋ยวค่อยพ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะครับผม